ที่จีนก็มีกระแสข่าวนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลี่ฉางฟูหายตัวไปค่ะ
奔向中国式现代化。
สัปดาห์ที่ผ่านมาภาพประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินทางไปตรวจเยี่ยมกองทัพทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน
遭遇严重的洪涝我们解放军武警部队
พร้อมกับประกาศย้ำความเป็นหนึ่งเดียวและเสถียรภาพของจีน
闻令而动，展现了子弟兵良。
ท่ามกลางการจับตาถึงการหายหน้าไปของพลเอกหลี่ฉางฟูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีน
台湾问题
รามเอมานูเอลเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่นทวิตข้อความผ่านแพลตฟอร์ม
是中国的内政。
X ด้วยท่าทีที่สื่อญี่ปุ่นก็ระบุว่าไม่เป็นไปตามแนวทางการทูต เอกอัครราชทูตรามเปรียบเทียบการค่อยๆหายหน้าไปของคณะรัฐมนตรีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าคล้ายกับนิยายเรื่อง And Then There Were None ชื่อภาษาไทยก็คือจนศพสุดท้ายของอากาธาคริสตี้นักเขียนนวนิยายแนวอาชญากรรมทูตสหรัฐระบุว่าตั้งแต่การหายไปของฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อเดือนมิถุนายนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังจรวดกองทัพปลดปล่อยประชาชนจนถึงพลเอกหลี่ฉางฟู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
为促进地区稳定和世界和平
ที่ไม่ได้เห็นหน้ามาร่วมสองสัปดาห์แล้ว
也做出了
และได้ตั้งคำถามว่าใครจะชนะในการแข่งกันว่างงาน
重大的贡献，在此呢向您表示
เยาวชนจีนหรือคณะรัฐมนตรีของสี
深深的敬意。习近平主席
พลเอกหลี่ฉางฟู่ปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งล่าสุดในการขึ้นกล่าวปาฐกถาเวทีสันติภาพและความมั่นคง
就中白两国两军。
จีนแอฟริกาที่กรุงปักกิ่งเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา นิเคอิเอเชียอ้างอิงแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐตั้งข้อสังเกตว่าการหายหน้าไปของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาคอร์รัปชันซึ่งประเมินว่าปัญหาของกองทัพอาจจะใหญ่เกินกว่าที่ประธานาธิบดีสีจะไปแก้ไข